สวัสดีครับตามกันต่อครับ ชั่วโมงนี้ตัดถนนแล้วครับ ถนนสายตรงที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม กับห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ โกเบ SK 200หนุ่มเติ้ล ผู้ควบคุม แล้วก็ตักดินใส่กระบะอยู่ ล็อกกี้สีเขียวครับเป็นทางด้านของหนุ่มเบียร์ครับ ปล่อยตัว โอ้ นิ่มๆเลยครับ สุดยอดหนุ่มเบียร์ เริ่มจะคล่องมือแล้วครับ จังหวะหยอดหลุมจังหวะ เจอทางหนืดทางเรียบ เริ่มจะดูดีขึ้นมาทุกทีแล้วครับ ก็หวังว่าจบจากอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มแห่งนี้ หนุ่มเบียร์นี่ก็จะเป็น นักขับมืออาชีพเบอร์ต้นๆในลำดับต่อไปแล้วครับ เลื่อนขั้นจากเด็กออยเลอร์มาเป็นไอ้หนุ่มหกล้อ มาดู วันนี้6ล้อวิ่งคันเดียวครับ ส่วน10ล้อนั้นวิ่ง3 6ล้อนี่หนุ่มเบียร์คันเดียว ส่วนขุนช้างนะพี่ชายหนุ่มเบียร์ที่ขับสีขาวเนี่ยล็อกกี้สีขาว แหนบหักยกดับครับ ไปเปลี่ยนแหนบอยู่ ส่วนอีกคันก็ จอดอยู่ที่แคมป์ครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มาดู10ล้อครับ เริ่มตัดถนน เนี่ยพอสายถนนเส้นนี้หมดนะครับไปจนถึงนู่นถึง3แยกด้านหน้า แล้วก็จะไปเริ่มวิ่งจากฝั่งโน้นออกมาครับ พอหมดจากฝั่งโน้นก็ เสร็จสิครับงานนี้ ทีมงาน นักขุด ก็จะทำการ ดึง slope นะครับ รอบอ่าง แต่งคันแล้วครับ ดินออกหมดเมื่อไหร่แต่งคันเสร็จเมื่อไหร่ ก็ส่งงานครับตรวจสิครับ เบิกตังสิครับ โอ้โหไวมาก เพราะอย่างที่บอกละ เราโดนหลอกมาตั้งนานนะครับว่าสภาพพื้นที่นั้น มันลึกอยู่แล้วนะครับบางจุดนี้ลึกแบบ เกินระดับไปตั้งเยอะเลย คราวนี้ก็ขุดเป็นระดับเดียวกันนะครับ ดินนี้ไม่ได้เอาออกเยอะเลย สัญญาหมดมีนา66ดูแล้วนี่เสร็จก่อนครับ มกรา66นี่เสร็จแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าอุปสรรค ที่ผ่านมานะครับ ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลพอสมควรนะสำหรับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ดินสวยๆครับ เทบนคันอ่างครับ ชาวบ้านผ่านไปผ่านมานี่อยากจะได้ดิน เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับแต่ว่า ขายดินไม่ได้ครับ ดินหลวงก็เทที่หลวง ถ้าขายดินได้นี่ ผมว่าฟ้าบันดาลนี่รวยเลย ดินสวยมาก การนี้เป็นทางด้านของ ผู้ช่วยสิงห์นะครับ เป็นผู้ควบคุม ขับหลายคนนะคันนี้ หนุ่มเติ้ลก็ขับคันนี้เหมือนกันนะ10 ล้อ มีบางช่วงบางจังหวะ สลับสับเปลี่ยนกันไป ขับ6 ล้อก็ได้10 ล้อก็ได้แมคโครก็ได้หนุ่มเติ้ล ปล่อยตัวครับ ไปแล้ว ในขณะที่ป๋าเจาะก็ ทอยดินอยู่บริเวณปากปล่องน้ำล้นนั่นแหละครับ จับระดับดันไปเรื่อยๆ ป๋าเล็กก็อยู่ฝั่งทิศตะวันตกกับเสียทัศน์อยู่ฝั่งนู้น หนุ่มเติ้ลนี่รับหน้าที่ตักใส่ดำอย่างเดียว มาแล้วหนุ่มเบียร์ โอ้โห โยกตั้งลำครับ ไปปีนล่องพี่ใหญ่6 ล้อกับ10 ล้อวิ่งด้วยกันนี่ลำบากครับลำบาก6 ล้อครับ ถอยยาวป่ะ ถอยแม่นด้วย แรงเหลือเกิน ไป นิ่มๆเลยครับ นี่บรรยากาศโดยรวมนะครับ มองดูรอบๆ เสร็จหมดแล้วนะครับ จะเหลือเฉพาะดินที่กองๆเอาไว้ ในกล้องก็อาจจะหลอกตานิดนึงนะครับ ไปแล้ว โอเคครับผมพักกันไว้เพียงเท่านี้ครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดฟ้าบันดาลก่อสร้างครับอ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่ม อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สวัสดีครับ